ไปครับผมเราไปส่งรถกันนะครับ นี่ก็เป็นการส่งรถนะครับ แบบเอาแบบเรียวๆเลยนะครับผม นี่ก็จัดส่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาให้รถ ร้อนแดดมาก นี่ก็เป็นรถมารับนะครับเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็เป็นรถมารับนะครับผมเราจะถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนที่แบบต่างจังหวัดเนาะเราก็มีบริการขนส่งครับผม เอาเลยครับเอาเลยครับ อันนี้ก็ปิดการขายแล้วครับผมสำหรับคันนี้ผมลูกค้าจากที่ไหนก่อน
จังหวัดเชียงรายค่ะ
จังหวัดเชียงรายนะ อันนี้คือแบบ ลูกค้าไม่ได้มารับด้วยตัวเองนะครับ ผมก็มีบริการส่งนะครับ ผมอันนี้ก็พี่เขาก็จะทำการ wrap ใช่ไหมครับทำการ wrap นะครับ ผมทำไมถึง wrap ครับขอสอบถามหน่อย
เล็บกันรอย
โอ้ไม่ให้มันถลอกไม่ให้เป็นรอยเนาะอันนี้ก็ตามสภาพนะ อันนี้ผมก็ได้แจ้งลูกค้าไปแล้วนะว่ารถมันเป็นรถมือสองเนาะมันก็มีสภาพ ตามการใช้งานแหละครับ มันก็ไม่ใหม่เหมือนรถมือหนึ่งนะครับ ผมเนี่ย อันนี้นะครับผมไป
เอาล้างกันที่แรก เดี๋ยวลูกค้ารอรถอยู่ <laughs>